สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล ก็คลิปวิดีโอนี้พาผู้ชมมาดูเจ้า Caterpillar 320 GC ครับ ก็เล่นงานขุดดินครับตอนนี้ รอ10ล้อ12ล้อนะก็ กั้นน้ำหรือว่าโกยดินรอครับแม่เขาก็เล่นลึกเหมือนกันนะนี่ แต่ก่อนไม่กล้าเล่นลึกๆแบบนี้นะครับกลัวดินทรายมันพังแต่ว่า อยู่กับเขาได้ประมาณเดือน2เดือนแล้วครับก็เลยรู้ใจเขาแล้วว่าเขาไม่พังง่ายๆนะ <laughs> ก็เลยแบบกล้ามายืนแบบ ใกล้ๆแบบนี้นะครับ ผมใช้การซูมถ่ายนะคุณผู้ชมนะใช้การซูมถ่ายเพราะว่าเราเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดู มันเป็นน้ำนะครับนี่ข้างหน้าผมนี่นะมันเป็นน้ำหมดเลยครับ นี่นะเริ่มกว้างแล้วครับบ่อดิน นี่ก็200รุ่น8ครับขุดอยู่นะ ก็คลิปนี้อาจจะภาพไม่ชัดนะเพราะผมซูมถ่ายแล้วก็อาจจะมีเสียงลมรบกวนก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยากจะให้เห็นการทำงานของเขานะครับ โอ้ ลมมากผู้ชมลมครับลม ดินทรายมันมีน้ำครับผู้ชมครับมันก็เลยแข็งมันก็เลยแน่นตัวแบบนี้แหละ เอาไปถม ขยายซีเลนนี่ตรง สะพานข้ามน้ำชีเข้ายโสธรเนี่ยค่อนข้างดีครับเพราะว่ามันตรงนั้นมันจะเป็นที่น้ำท่วมขังทุกปีนะคุณผู้ชมนะน้ำท่วมขังทุกปีดินทรายชอบน้ำท่วมขังนะครับ ยิ่งน้ำท่วมขังเขายิ่งแน่นนะครับแต่ว่าไม่ชอบน้ำเชี่ยวนะ เพราะถ้าน้ำเชี่ยวเนี่ยเขาจะพังไวแต่ถ้าน้ำแบบขังแล้วก็แช่เขาจะทนมากครับเขาจะแข็งดีเลย นี่ก็เห็นแต่10ล้อทีมงานเสียไพฑูรย์ครับที่วิ่งกันอยู่ตอนนี้ ทีม12ล้อ10ล้อบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างนี่รู้สึกว่าจะไปดั้มไกล นะครับไปดั้มไกลก็เลยอาจจะ ใช้เวลานิดนึงครับในการเดินทาง ค่อนข้างลมครับค่อนข้างลม โอ้ถนน ก็ถึงแม้จะไม่มีฝนแต่ก็ยังมีน้ำนะเพราะว่ามันเป็นดินทรายครับเขาก็น่าจะอุ้มน้ำเอาไว้ตอนที่ฝนตกหนักๆนะ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าแถวเนี้ยมันเป็นทรายมันเป็นดินทรายนะครับ แล้วก็ถึงจะเป็นหน้าแล้งเนี่ยต้นไม้แถวนี้มันยังเขียวขจี อยู่แบบ อยู่เนินเดินเดียว ป่าเดียวนี่แหละครับเวลาหน้าแล้งเนี่ยมันยังเขียวได้นะผมก็ยังงงอยู่นะ ในที่สุดผมก็เจอคำตอบแล้วครับว่าทำไมมันยังเขียวได้นะเนี่ย เพราะว่าข้างล่างมันมีแต่น้ำนะครับ ก็มีแต่10 ล้อแหละครับเข้ามาวิ่งนะ12 <laughs> ล้อนี่ไม่ไหวนะคุณผู้ชม2 ล้อนี่มีภาระเยอะครับมีล้อหน้าภาระเยอะนะ เวลาตัวเปล่าแล้วมันเข้ามาเอาดินไม่ได้ครับ ทีมนี้ใส่7 ตัก 8 ตักโดยประมาณครับราวๆประมาณ8 ตักนะหรือว่าอาจจะประมาณสัก10 คิวนะ8 ตักของ320 GC แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งเสียไพฑูรย์ PC 200รุ่น8นี่ก็11 ตัก12 ตักครับ ก็เล่นกันเกือบสุดบูมแล้วคุณผู้ชม มันเป็นดินอ่อนครับเล่นสุดบูมไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะพัง เพราะว่าถ้าจะขุดสุดบูมเนี่ยต้องเข้ามาใกล้ๆตัวเอง มีแต่10 ล้อครับ12 ล้อยังไม่เห็นเลยนี่ นู่นครับเห็นแล้ว12 ล้อ <laughs> โอ้เข้ามา2คันแล้วครับ12 ล้อ เดี๋ยวก็ขอลากันไปกับดัมนี้เลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ นี่12 ล้อครับมันจะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> เห็นไหม10 ล้อมันไปได้นะแต่12 ล้อมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เป็นลักษณะแบบว่า ติดลมได้ง่ายกว่าครับ ก็คือล้อหลังเนี่ยมันตะกุยไม่ไป นี่ครับ เป็นแบบนี้นะเห็นไหม นี่แหละคือ12 ล้อครับ นี่แหละครับคือข้อเสียของ12 ล้อ กับงานที่เป็นดินทราย เห็นไหม10 ล้อเนี่ยเขาถอยสบายเลยเห็นไหม <laughs> แหม เอาสู้ต่อไปลูกพี่ เรียบร้อยแล้วครับ แมคโครเห็นท่าไม่ดีแล้วครับน่ะเดินไปช่วยแล้ว ถ้าดิ้นไปก็เสียแรงเหนื่อยเฉยๆนะ <laughs> เกาะครับเกาะโอ้ยระวังฝาท้ายเลยลูกพี่ โอ้ ตกหลุม ข้างหน้านั้นเป็นต้นไม้นะครับ มันจะเลี้ยวไปไหมนี่ เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันช่วยกันครับคุณผู้ชมครับ <laughs> โอ้ จะเกาะตูดยกเลยวะ โอ้ย พังหมดแล้วนี่ <laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ ต้องต่อถอยยาวไปเลย เอาขึ้นลูกพี่ขึ้นไหม ทำทางให้ใหม่ครับนะ อ้าว ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อ้าวน่าจะได้แล้วครับนี่ อ้าว โอเคแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาละครับ